องค์นี้จะเป็นพระผิวเดิมๆเลยนะครับ นะมีมวลสารชัดเจนนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับ ไม่หนาแล้วก็ ไม่บางจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปาดเรียบนะครับ ปาดเรียบมีรูพุน องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ ติ่งเนื้อนะในซอกแขนคมๆนะครับ นะชัดเจนนะครับแล้วก็ ฐานต่างๆมีความคมชัดและลึกนะครับ พระจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างซ้ายขวานะครับเนี่ย พระอยู่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ขยายเนื้อดูนะครับนี่ อันนี้ขยายเนื้อขึ้นมาดูนะครับ พระเก็บดีนะครับ ก็จะเห็นมวลสารนะครับเนี่ยอยู่ตามผิวตามขอบเนี่ยนะ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับเยอะแยะเลยนะ แล้วก็มีการตกผลึกนะฮะ เนื้อก็จะหนึกนุ่มนะครับ เนื้อหนึกนุ่ม มวลสาร ผงพุทธคุณจับตัวกันเป็นก้อนๆนะนะ จะมีมวลพุทธคุณนะครับเม็ดๆเนี่ยฮะ เนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ พระแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับหรือผงดินสอเหลืองนะครับ นี่นะฮะ ขอบข้างนะครับ ขอบข้างก็จะเห็นมวลสารขึ้นนะนี่ เป็นเม็ดๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงมี เม็ดพระกำแพงนะฮะ อยู่ตามพวกขอบนะครับนี่ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่นะครับเนื้อเนี่ยจะเป็นวรรณะขาวอมเหลืองนะครับ นี่นะครับ พระไม่ได้ใช้นะฮะคือพระเก็บดีนะครับ เนี่ยก็จะมีเศษพระกำแพง เป็นเม็ดๆแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีพวกเม็ดดำๆนะครับเม็ดดำๆก้อนกรวดสีเทาๆนะครับ ผงตะไบอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีหอยที่เขาเผาไม่สุกนะครับ ก็จะอยู่ในเนื้อพระนี่นะครับ เนี่ย ตามขอบข้าง ตามด้านหลังนี่ก็จะเห็น ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะนี่ อันนี้ด้านหน้านะครับ เนี่ยหน้านะฮะหน้าก็จะกลมๆนะครับ เกศเขาจะพิ้วนะครับ เนี่ยการตกผลึกของมวลสารนะครับ ก็จะเป็นเม็ดๆเม็ดๆเม็ดๆเม็ดอย่างนี้นะฮะ จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ นี่นะฮะ แถวหน้าอกนะครับมีติ่งเนื้อนะฮะ แหลมๆเข้าไปในซอกรักแร้นะครับเนี่ย นี่นะครับ เข่าก็ชัดเจนนะครับขัดสมาธิ นะครับ เนี่ยตามขอบนี่ก็จะมี ผงนะครับเนี่ยจับตัวกันเป็นก้อนๆเลยครับ เนี่ยเนื้อ หนึกนุ่มนะครับ มีบางส่วนที่หลุดออกไปก็มีนะครับเนี่ย เป็นผงที่หลุดออกไป แล้วก็ฐาน ชั้นแรกนี่ก็จะชัดนะฮะเนี่ย มีความคมมีความชัดนะครับ อันนี้ก็ด้านล่างก็ เห็นการตกผลึกของมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆนะครับเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะมี เม็ดดำเม็ดแดงใน ทั่วๆไปนะครับอยู่ตามผิวพระนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็เป็นการตกผลึกครับเป็นเม็ดๆเนี่ยนะ เป็นผงพุทธคุณนะครับ ที่เขาตกผลึกนะฮะ ตกผลึกจับตัวกันเป็นก้อน เนี่ยนะครับ วันนะก็จะเนี่ยฮะออกขาวๆอมเหลืองๆนี่นะฮะ เขาเรียกว่าขาวอมเหลืองนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้เหมือนมีกำไลข้อแขนด้วยนะครับ นี่นะฮะ คล้ายๆกำไลข้อแขนเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยคล้ายๆมีกำไลข้อแขน นี่นะครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ส่วนด้านหลังก็นี่นะฮะ ด้านหลัง ก็จะมีรูพุนๆนะครับ แล้วก็มีพวก เม็ดดำๆเม็ดดำเม็ดแดงอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็การตกผลึกนะครับ นี่นะครับ นี่นะเนื้อหนึกนุ่มเลยนะ ประมาณนี้นะครับ